เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้ทำการจัด TierList หลายๆ อย่างของตัวเกม Solo Leveling ARISE ซึ่งในวันนี้ครับก็ถึง TierList ที่น่าสนใจอีกหนึ่งจุด นั่นก็คืออาวุธที่น่าสนใจที่สุดของตัวละครซองจินอูที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าและผู้เล่น Return แต่ละเลเวลอาวุธชิ้นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Support Partner Creator ของทางช่อง zakkanis สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็กดสนับสนุนทางช่องได้นะครับ ตอนนี้เรามี item code มาแจกเยอะมากๆสำหรับใครที่กด Support แล้วผมจะทำการส่ง item code ไปให้ในหน้าต่างการ Support นะครับก็จะมีแจ้งเตือนและนำโค้ดนั้นเนี่ยมากรอกภายใน ไอ ดี เราได้เลย รอบนี้มีทั้งกล่องสุ่มแล้วก็โกให้กับเราเยอะมากๆ ไม่อยากพลาดอย่าลืมกด Support กันไว้ด้วยนะครับสำหรับอาวุธที่ผมจะพูดถึงใน part นี้นะครับก็จะเป็นอาวุธระดับ เอส เอส อาร์ ของตัวละครซองจินอูเท่านั้นนะครับโดยปกติแล้วอาวุธมีการอัปเดตเข้ามาเยอะมากๆซึ่งบางครั้งครับเราสามารถใช้อาวุธที่เป็นระดับ เอส อาร์ ในการใช้ทดแทนระดับ เอส เอส อาร์ บางชิ้น และก็อาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยมีบทบาทในการใช้งานแต่ละด่านไม่เหมือนกันนะทุกคน เวลาคุณจะเล่น challenge อะไรก็ตาม Time Attack การทำเวลาสมรภูมิต่างๆ หรือแม้กระทั่งการไต่ story ซึ่งในวันนี้ครับผมก็จัดออกมาประมาณ ห้า tier หลักๆครับก็คือเป็นอาวุธ stable พื้นฐานเลยที่ควรมีอาวุธที่มัน โอ พี มากๆ อาวุธที่มันสามารถใช้งานได้ในการทำเวลา อาวุธที่ค่อนข้างดีใช้งานเฉพาะจุด แล้วก็อาวุธที่ดีสามารถใช้งานได้ไม่ได้แย่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น tier ที่ผมได้ทำการจัดขึ้นมาไว้นะครับ ส่วนในตอนนี้เราเรามาอธิบายกันดีกว่าว่า อาวุธพื้นฐานเลยที่แต่ละ ไอ ดี ควรมีเนี่ยมีอาวุธชิ้นไหนกันบ้างสำหรับชิ้นแรกที่ผมจะพูดถึงเลยนะครับก็คือดาบปีศาจดอกเหมย ต้องบอกก่อนว่าเป็นอาวุธที่จำเป็นจะต้องมีมากๆ เป็นพื้นฐานเลยของตัวละครซองจินอูตั้งแต่ผู้เล่นใหม่ครับเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลร้อยครับยังไงก็ยังคงได้ใช้ดาบปีศาจดอกเหมย เพราะด้วยความสามารถของ damage critical อัตรา critical ที่มันเป็น stack การสับเปลี่ยนอาวุธ การสะบั้นดาบนู่นนี่นั่นแล้วก็ skill ที่เป็นการโจมตีวงกว้างด้วยความสามารถของเขานะครับเป็นอาวุธที่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานมากๆ ผมก็เลยมองว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานของการเล่นได้เลยนะครับส่วนอาวุธอีกชิ้นหนึ่งครับที่ผมมองว่าเป็นพื้นฐานกันได้แล้วก็เป็นธาตุมืดเหมือนกันก็คือดาบสั้นเงาจันทร์เวลาดาบสั้นเงาจันทร์ครับเขาปล่อย skill นะฮะมันจะเป็นวงกลมพื้นตรงนั้นเนาะแล้วก็จะมีการซ้อนทับของ stack ซึ่ง stack เขาเนี่ยมันจะเป็นการแสดงผลถาวรมีปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาณ damage ธาตุมืดเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองสามารถนำมาใช้ combo ของอาวุธธาตุมืดซึ่งผมมองว่าค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆและยิ่งเราทำการอัพดาวได้สูงเท่าไหร่ครับการใช้งานของ Shadow Step เนี่ยมันก็จะมีผลต่อดาบสั้นเงาจันทร์อย่างมากเลยนะครับก็ทำให้เราลดเวลา cooldown ของอาวุธลงแล้วก็ปรับใช้กับดาบปีศาจดอกเหมยได้ดีมากผมก็เลยมองว่า อาวุธ สอง ชิ้นนี้เนี่ยเป็นอาวุธพื้นฐานที่ควรมีนะครับสำหรับ ไอ ดี ในช่วงเริ่มต้นช่วงกลางและก็ช่วงท้ายเกมแล้วแต่สถานการณ์ที่เราจะต้องใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับอาวุธเบื้องต้น อย่างต่อมาครับอาวุธที่ค่อนข้าง โอ พี ของตัวเกมณ patch ปัจจุบัน ชิ้นแรกครับพัดเพลิงปีศาจเป็นอาวุธชิ้นใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามา และผมรู้สึกว่าเป็นอาวุธที่น่าสนใจมากๆ คือ skill อ่ะเมื่อเราใช้เกจ core เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill บุปผาเพลิงเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น skill ผลิบานและโรยรา ซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงมากๆ และแต่ละ skill มีความสามารถในการเบรกขั้นสูงพร้อมกับเพิ่ม damage ธาตุไฟอัตราฟื้นฟูพลังเวทเพิ่มขึ้นทำให้ mana ของเราเนี่ยฟื้นคืนกลับได้ไวซ้อนทับกันได้หก stack ยิ่งเราปลดดาวได้เท่าไหร่ครับเวลาเราใช้เอฟเฟกต์นะครับของอาวุธชิ้นนี้ที่เป็น combo ธาตุไฟหรือไว้กับตัวละครที่เป็น hunter ทีมไฟเนี่ยความสามารถตรงส่วนนี้มันค่อนข้างที่จะโกงมากๆ ปริมาณ damage critical core attack เนี่ยโคตรแรงไว้ทุกคนเอาไว้แบบตีห้าทีแล้วก็ core attack บึ้มทีเดียวหืม เป็นอาวุธที่ผมอยากได้มากๆแต่ผมยังสุ่มไม่ออกนะทุกคนสำหรับอาวุธชิ้นนี้ผมบอกเลยว่าปั้นดาวไว้ค่อนข้างคุ้มและเป็นอาวุธที่ โอ พี ใน patch ปัจจุบันมากๆครับสำหรับพัดเพลิงปีศาจนั่นเอง ชิ้นต่อมาครับที่เป็นอาวุธระดับ โอ พี ของ patch นี้นะครับก็จะเป็นดาบสั้นของจักรพรรดิอสูรนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าดาบเนี้ยมันจะมีความสามารถในการเพิ่มอัตรา critical และก็ปริมาณ critical ของ skill นะครับเวลาเราใช้งาน skill เนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็เวลาเราใช้งานอาวุธชิ้นนี้ครับเวลาใช้ skill เนี่ยมันจะสามารถใช้ต่อเนื่องได้ทั้งหมดสองครั้งนะครับตามความสามารถของ skill เขาเลยนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจและยิ่งเราปลดได้สูงเท่าไหร่ครับเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นการซ้อนทับเป็น stack เนาะเราสามารถซ้อนทับได้เยอะระยะเวลาถาวรยิ่งซ้อนได้เท่าไหร่ครับหรือว่าเอาตัวละครซองจินอูอยู่ในสนามนานเท่าไหร่ความสามารถของอาวุธชิ้นนี้ก็จะเฉิดฉายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองชิ้นต่อมาครับผมเป็นชิ้นที่ basic มากๆครับนั่นคือกริมมัวกริมมัวเป็นอาวุธที่ทำให้เราสามารถใช้ความสามารถแช่แข็งได้ค่อนข้างดีแช่ได้แม้กระทั่งเคเบรอสนะครับที่เป็นหมาสามหัวอันนี้คือสามารถใช้ได้สำหรับใครที่อยากจะเอาไปใช้งานแล้วก็เป็นอาวุธที่เวลาทำงานครับค่อนข้างที่จะโกงนะพร้อมกับเพิ่มปริมาณ damage จุดอ่อนเนี่ยที่ได้รับเพิ่มขึ้นเอาไว้แบบลงด่านที่เป็นแบบชนะทางธาตุน้ำโดยเฉพาะโดยตรงนะครับในที่ธาตุน้ำชนะเนี่ยเป็นอาวุธที่ค่อนข้างโกงมากๆครับอันนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยแล้วก็เป็นอาวุธที่ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับผมแต่ถามว่ามันมีโอกาสโดนขัดไหมมันมีนะเวลาเราใช้ skill แล้วโดนขัดจังหวะนะอาวุธชิ้นต่อมาครับผมนั่นคือคันธนูวิหกเพลิงนะครับต้องบอกก่อนว่าอาวุธชิ้นนี้ครับมันจะเป็นอาวุธที่รองลงมาจากพัดเพลิงปีศาจนะครับแล้วก็เป็นอาวุธที่สูงกว่าอาวุธระดับ เอส อาร์ ที่เป็นธนูเช่นเดียวกันนะครับอาวุธชิ้นนี้ก็สามารถใช้งานได้ช่วงกลางเกมนะครับหรือว่าช่วงต้นก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นอาวุธที่เน้นเกี่ยวกับ Core Attack อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปริมาณ Damage Skill เนี่ยจะเพิ่มขึ้นและที่สำคัญมันยังสามารถซ้อนทับของ Stack ได้อีกด้วยนะครับสำหรับความสามารถของคันธนูวิหกเพลิงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ค่อนข้าง โอ พี ในช่วงนี้และอาวุธชิ้นสุดท้ายที่ โอ พี นะครับที่ผมมองว่าน่าสนใจและลองเล่นแล้วรู้สึกติดใจก็คือกระบองเวทปีศาจต้องบอกก่อนว่าอาวุธชิ้นนี้ครับมันเป็นอาวุธที่สามารถชาร์จและโจมตีได้และมันมีความสามารถในการทำ damage ของธาตุแสงนะครับก็คือถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ทุกคนมันเป็นอาวุธที่มีสัญลักษณ์ในการกดค้างเพื่อทำการชาร์จสามารถชาร์จได้สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากชาร์จเสร็จปุ๊บจะทำการฟาดใส่ศัตรูซึ่งในส่วนนี้ครับมันจะเป็นปริมาณ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับกันอยู่ที่สาม stack อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบเอฟเฟกต์ดังกล่าวหลังโจมตีด้วยบัญชาสวรรค์เลื่อนลั่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขเนาะ ถ้าเราใช้เสร็จปุ๊บ stack ก็จะหายไป ความสามารถตรงกระบองนี้มันจะเป็นการที่จะสร้าง damage ค่อนข้างแรงโดยอิงจากพลังโจมตี และก็จะมีในส่วนของปริมาณ damage ธาตุแสงสามารถซ้อนทับกันได้ ห้า ชั้นนะครับ มีการเพิ่มเกราะ มีการลด cooldown แล้วก็การชาร์จของปริมาณเอฟเฟกต์นะครับ บอกเลยว่าอาวุธชิ้นนี้ตีแรงมากๆ โอ พี จริงๆ อาจจะเล่นยากนิดหนึ่งแต่ค่อนข้าง โอ พี นะฮะ อาวุธชิ้นต่อมาครับที่ผมมองว่าใช้งานได้ดีนะครับ น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของหอกนะครับผมนี่อาวุธของ hunter ระดับชาติ ก็เป็นอาวุธที่สามารถซ้อนทับของ stack ได้นะครับ มีอัตรา critical damage critical นะครับของ skill ทั่วไป skill ธาตุแสง skill ที่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ใช้งานได้นะครับที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันว้าวนะอาวุธชิ้นนี้ต้องฝึกกันใช้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการแบบโจมตีเป้าหมายที่มีรอยแผลนะครับ damage แรงขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยทุกคน อันเนี้ยน่าสนใจนะครับ ชิ้นต่อมานั่นก็คือดาบยาวจักรพรรดิอสูร skill นี้เป็น skill ที่ต้องฝึกการใช้หน่อยนะครับของอาวุธชิ้นนี้ก็คือมันจะเป็นอาวุธที่สามารถโต้กลับได้ครับ มันจะทำให้ศัตรูติด airborne แล้วก็ติดดาว เวลาเราจะใช้งานก็คือจะเป็นจังหวะที่ศัตรูกำลังจะโจมตีแล้วเราก็บล็อกสวนกลับบล็อกสวนกลับอะไรประมาณนี้นะครับ จังหวะบล็อก cooldown skill ค่อนข้างนานนิดนึง แต่น่าสนใจเพราะตอนแรกๆอ่ะเป็นเป็นอาวุธที่ไม่ค่อยมีบทบาทเลย แต่หลังจากนั้นครับอาวุธชิ้นนี้ก็ถูกเปลี่ยนความสามารถแล้วก็ buff ให้มันเก่งมากยิ่งขึ้น เป็นอาวุธที่ต้องฝึกการใช้งานนิดหนึ่งครับ แต่ถ้าฝึกได้คือค่อนข้างดีนะฮะทุกคน มีการสร้าง damage มีการเพิ่มเติมแล้วก็ค่อนข้าง โอ พี เป็นพิเศษเมื่อถึง ห้า ดาวสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ เพราะว่าสร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อการโจมตี cooldown ศูนย์จุดสาม วินาที ซึ่งมัน cooldown น้อยมากๆ ผมก็รู้สึกว่า เอ้ย พอ buff มาแล้วอาวุธชิ้นนี้น่าสนใจมากๆเลย และอีกชิ้นหนึ่งครับ นั่นคือหอกเศษเสี้ยวของซิกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหอกที่มีความสามารถในการทำ damage ธาตุมืดนะครับ เป็นปริมาณ damage ของ skill นะครับผมเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นอาวุธที่จะต้องขึ้นเป็น ห้า ดาวถึงจะ โอ พี นะครับ นี่อาวุธชนิดยาวแล้วก็ปริมาณ damage skill แรงขึ้นนะครับ เงื่อนไขของซิกนะฮะ แล้วก็จะมีการปรับใช้ super armor นะครับ ลด damage ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะทำให้แบบว่าเวลาเราโดนโจมตีเราจะไม่ถูกขัดจังหวะนั่นเองนะครับสำหรับอาวุธที่ผมมองว่าดีนะฮะ ส่วนต่อมาครับอาวุธที่สามารถใช้งานได้ไม่ได้แย่แล้วก็ใช้งานได้หลายสถานการณ์ช่วงต้นใช้งานได้ค่อนข้างดี ผมยกให้ในส่วนของเคียวแห่งเงา ต้องบอกว่าเคียวแห่งเงาเป็นอาวุธที่ผมใช้งานบ่อยมากๆในช่วงของการเริ่มต้นเล่นเกม เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันจะเป็นอาวุธที่เวลาเราอัพดาวใช่ไหมครับ มันจะเพิ่มอัตรา critical ให้กับเรา ซึ่งเมื่อพลังชีวิตปัจจุบันต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เอฟเฟกต์ critical เนี่ยจะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้อัตราการติด critical ของเราเนี่ยติดได้ง่ายขึ้น และก็ถ้าเป็น สาม ดาวครับ ก็ถ้าพลังชีวิตต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์จะฟื้นฟู ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตปัจจุบัน ทุกฮิตต่อการโจมตี เป็นอาวุธที่ถ้ากดค้างมันจะฟันแบบรัวๆๆแล้วก็ฮิตสุดท้ายจะแรงแต่ถ้ากดครั้งเดียวมันจะฟัน หนึ่ง ครั้งแล้วก็ซึบฮิตสุดท้าย เวลาใช้งานเราจะใช้วิธีการกดค้างซะมากกว่า ยิ่งเวลาเราทำหลายฮิตในกรณีที่ดาวมันสูงอ่ะ อัตราการฟื้นฟูอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมันฟื้นฟู ศูนย์จุดสี่ ต่อฮิตอ่ะทำให้เราสามารถอยู่ในสนามได้นานขึ้น แล้วก็ ถ้าให้เราจะมีค่าอัตรา critical น้อยแต่อาวุธชิ้นนี้ก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของอัตรา critical เป็นอาวุธที่ผมใช้ช่วงต้น combo กับดาบดอกเหมยนะสามารถใช้งานได้อาวุธเคียวอันนี้นะครับผมส่วนอาวุธต่อมานะครับผมนั่นก็คือปืนนะครับนี่ปืนธาตุแสงต้องบอกว่าเราได้ใช้งานช่วงน่าจะเป็นของอีกริดนะครับที่ผมเจอนะผมว่าผมได้ใช้ช่วงนั้นบ่อยมากๆแล้วก็จังหวะการทำเวลงเวลานะครับอันนี้จะต้องใช้เพราะว่ามันจะมีการติด airborne แล้วก็ความสามารถในการเบรกนะครับเพิ่มขึ้นทำให้เราสามารถเบรกก่อนได้ไวเอาไว้เป็นอาวุธที่ทำเวลาในใน Time Attack Challenge หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เราจะต้องทำเวลาให้ไวนะครับเพราะว่าเป็นอาวุธธาตุแสงที่ก็ค่อนข้างดียิ่งดาวสูงครับระยะเวลา cooldown ของ skill อ่ะมันก็จะลดลงนั่นเองนะครับอาวุธชิ้นต่อมานะครับผมนั่นก็คือจริงแท้หอกอัศวินปีศาจอ่า skill นี้ครับมันจะมีในส่วนของความสามารถลบ cooldown skill โทสะอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ cooldown ยี่สิบวินาทีจะเป็นการสร้าง damage ธาตุแสงนะครับผมก็อยากจะ craft มาใช้อยู่นะว่าความสามารถในความเร็วในการเพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณ damage skill นะครับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจสามารถเอาไปเล่นได้แล้วก็เหมาะสำหรับการเอาไว้ทำเวลาผมรู้สึกว่ามันเอาไว้ทำเวลาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ด่านที่ชนะทางธาตุแสงโดยเฉพาะอะที่เราชนะทางอ่ะอาวุธเนี่ยจะค่อนข้าง โอ พี มากๆเลยนะครับผมนี่และอย่างสุดท้ายครับผมก็คืออาวุธทั่วไปสามารถใช้งานได้ตามสถานการณ์หรือว่าไม่มีจริงๆก็สามารถใช้อาวุธนี้แก้ขัดไปก่อนแล้วก็เอาไว้ใช้แบบชนะทางธาตุไปก่อนได้นะครับชิ้นแรกผมเริ่มด้วยนี่กระบองกระบองชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานได้บ่อยนะครับผมในช่วงที่แบบมันไม่มีอะไรจริงแต่เสียอย่างเดียวคือมันเป็นอาวุธที่โจมตีช้าแต่เราสามารถปรับใช้บางสถานการณ์ได้นะครับเพราะว่ามันจะแบบมีความสามารถในการระเบิด damage มันเป็นการซ้อนทับไว้ทุกคนยิ่งซ้อนทับไว้เวลาตีทีเดียวอ่ะมันจะระเบิดออกมาทีเดียวมันจะแรงมากแต่การโจมตีมันจะช้านิดหนึ่งใครที่ชินกับอาวุธที่ใช้งานได้ไวรวดเร็วนะครับอาจจะรู้สึกขัดใจกับอาวุธชิ้นนี้แต่ก็สามารถใช้งานได้ในกรณีที่คุณสุ่มแล้วมันออกมาบ่อยๆอ่ะคุณก็สามารถเอาอาวุธชิ้นนี้ไปใช้งานแก้ขัดก่อนได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับกระบองอันนี้ชิ้นต่อมาครับผมนั่นก็คือจริงแท้มีดเคียวพิษคาซากะก็เป็นอาวุธที่ใช้งานได้ก่อนแล้วก็เป็นอาวุธที่ตัวเกมแจกมาห้าดาวช่วงแรกสามารถใช้งานได้เหมาะสำหรับการลง artifact เพราะว่าจะทำให้เราแบบชนะทางได้เปรียบแล้วก็เราเล่น combo กับพรนะครับหินพรที่เป็นแบบความสามารถโดยตรงมันจะสามารถปลุกความสามารถอื่นๆของอาวุธชิ้นนี้ออกมาได้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ใช้งานได้นะครับในการลง artifact อาวุธชิ้นต่อมานั่นก็คือนี่ปืนสกาดี้นะฮะอันนี้ก็ใช้งานชั่วคราวในกรณีที่คุณ drop ออกมาหรือว่าได้มาเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มความเสียหายแล้วก็มีระยะเวลาต่อเนื่องมีความสามารถในการแช่แข็งนะครับก็เป็นอาวุธที่รองจากกริมมัวกริมมัวมันจะดีกว่าแต่ถ้าเราสุ่มได้นี้บ่อยๆก็ใช้นี่แก้ขัดไปก่อนได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่ผมมองว่าน่าสนใจส่วนอาวุธระดับ เอส อาร์ ชิ้นอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงใน part นี้ก็จะเป็นพวกอาวุธของกิจกรรมเช่นฟักทองปีศาจไม้เสียบเนื้อแล้วก็ปลานี้นะครับก็เราไม่มีก็เลยแบบอาจจะยังพูดถึงไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสำหรับใครมีอาวุธที่น่าสนใจและรู้สึกว่าอาวุธชิ้นนี้มันดีก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้ล่างคลิปนี้ได้สำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ถ้าผิดพลาดไปกันใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าไม่ชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ